จ้าทุกคนวันนี้เราจะทำผัดมักกะโรนีกุ้งสดนะจ๊ะทุกคนนี่อันนี้เป็นมักกะโรนีที่เราต้มแล้วนะคะทุกคนนี่ มีไข่นะจ๊ะ มีกุ้ง ต้นหอม แครอท จริงๆผักก็เลือกได้ตามใจชอบนะจ๊ะอันนี้เรามี หน่อไม้ฝรั่งเราเลยจะใส่หน่อไม้ฝรั่งนะ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะจ๊ะ อันนี้เป็นเนย นี่ เป็น ซอสมะเขือเทศ ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลเนาะอันนี้เครื่องปรุงมันเนาะจ้ะทุกคนโอเคเราไปเริ่มทำกันเลยจ้าผัดมักกะโรนีกุ้งจ้า โอเคทุกคนเดี๋ยวจะใส่เนยลงไปนิดนึงจ้ะ ตอนนี้เดี๋ยวสิเอากุ้งไปผัดก่อนจ้ะ ผัดทอดแบบให้กุ้งสะดุ้งซื่อๆจ้ะทุกคน
อืม
ไม่ได้แบบว่าให้สุกเลยเนาะเดี๋ยวเขาต้องเอาไปผัดอีกจ้ะ โอ๊ยตกพี่น้อง โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเขาสิเอาขึ้นจ้ะ ขึ้นพักไว้ก่อนนะจ๊ะ
ไม่เดือดนะ
แล้ว โอเคมาผัดต่อจ้ะ ใส่เนยลงไป ใส่เนยแทนน้ำมันนะจ๊ะทุกคน ใส่ผักที่แข็งๆลงไปก่อน <laughs> ผัดก่อนจ้ะ โอเค ใครจะใส่หัวหอมใหญ่ก็ได้นะเราไม่ใส่เพราะว่าหนุ่มๆไม่กินเนาะจ้ะ ใส่ไข่ลงไปจ้ะ ใส่มักกะโรนีลงไปจ้า ฮอปมับ
ไอ้หกหมด
ใส่
เราจัดอันนี้ มันคือสีแสบเนาะ
เอาซอสมาให้แม่ เอาซอสเอาน้ำตาลออกมาเลย ซอสปรุงรสจ้าทุกคนใส่ตามชอบ ซอสมะเขือเทศ ก็ใส่ตามชอบที่กันจ้ะแค่นี้ก่อน ใส่น้ำตาล สักประมาณนี้แล้วกัน จบนะคะโอ๊ย เดี๋ยวเราจะผัดแห้งๆหน่อยเนาะ โอ้แค่นี้น่ากินแล้วทุกคน เอาเล็กชิมสิลูก
คือที่แซ่บเนาะ ใส่อันนี้ซอสอีกบอลนิดน้อย ซอสฝาเขียว
แม่ไม่รู้ครับอเล็ก
พอแล้ว
ใส่ซอสมะเขือเทศอีกไหม
ไม่เอา มันชิม
ใส่กุ้งลงไปจ้า และอันนี้เราลวกไว้แล้วนะจ๊ะ
Yes.
จะได้สีสันขึ้นมาหน่อย
Jag håller handen.
ได้ โอ้โหสีสวยมากเลย
อือฮึ
โหกุ้ง
Må jag också hålla
น่ากินเนาะ
ครับ
มะเขือเทศจ้ะ ถามว่าเล็กกินไหมไม่กินแต่แม่จะใส่ เพราะว่ามันต้องใส่รู้มันจะได้สีสวยๆแม่
ใครบอกต้องซ้าย อ่ะต้อง
โอ้โหสวยมาก โอ้โหน่ากินเนาะ
อือหือ
ใส่ต้นหอมจ้า สุดท้ายแล้ว อร่อยอีหลี
อือหือ
เสร็จแล้วจ้าทุกคน
อือหือ
เดี๋ยวเราไปจัดจานกันจ้า เสร็จแล้วทุกคน โอ
เสร็จแล้วหรือ้ว่าแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วทุกคน Alex บอก
อือหือ
ฝีมือใคร
ผมกับแม่
เลย คือมันจะใหญ่ไปไหนนี่ เล็ก มันจะใหญ่ไปไหนเนี่ย
อืม
<laughs> เอ้ยทุกคนจ๋า
มีอีก ต้องเอาทั้งหมด
ใช่ต้องเอาให้หมด
ทำไมต้องเอา
เหรอ เดี๋ยว เอากุ้งขึ้นมา จะได้สวยๆฮะ
แม่lära mig det mamma. Mamma lära mig det.
เดวะ
กุ้งต้อง กุ้งต้องไปข้างล่าง
กุ้งต้องอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม
ข้างบนใช่
ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
อือหือ
โอ้โหเป็นตาแซ่บเนาะ
จะทำไหม
โอ้โหทุกคน ผัดมักกะโรนีกุ้งจ้าทุกคนไปกินข้าวเล็กกัน ทักทายกันนะจ้าสำบายดีสวัสดีกินข้าวแลงกัน
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
Sveriges Bostad สบายดี
ก่อนจะกิน ปะปะสวัสดียัง
Ja, jag startar ju.
เยอะเด้อ
Jag kan ge one more time. สวัสดีครับ One more time.
เอาลืม
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงฟุตบอลลูก
Last day of football.
แล้วก็มี holiday นานเท่าไหร่ฟุตบอล1 เดือนเหรอ
Tror det är 3 uker.
3 อาทิตย์มี holiday จาก
11 januari början.
มี holiday จากอันฟุตบอล3 อาทิตย์จ้ะอเล็ก
Nästan 4 veckor imorgon.
เอออเล็กโรงเรียนเป็นยังไง
ดี
ดีมาก
ดีมาก
วันนี้มาพูดเรื่อง วิชาต่างๆให้ฟังแบบก่อนจะได้เกรดใหม่เนาะทุกคน ก่อนสิได้เกรดเฉลี่ย ก่อนคริสต์มาสจังสี่นะจ๊ะอเล็กก็มาเว้าให้ฟัง หวังว่าอเล็กสิได้เกรดดี
อือหือ
แล้วก็แมทธิวก็สิได้เกรดดีคือกัน เพราะว่าถ้าได้ A3 แม่นบ่เฮาที่เฮาคุยกันไว้แม่นบ่
Jag tycker det är så.
ถ้าได้ 3แม่นบ่ก็สิได้500กับอีแม่ เนาะโอเค กินข้าวแลงกันจ้ะอีแม่มีหมกหน่อไม้กะทิหมูสามชั้นจ้ะทุกคน
Man behöver bara en.
เอาเลยครับวาชุกุด
มันท้องไม่ได้หรอวะ
พอ
Just det, jag kan ju ta.
เอาเลยครับ อีแม่มีข้าวกำที่เหลือ จ้ะ
Det här ser så gott ut.
ไผยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปอันนี้เนาะจ้ะลงให้ก่อนหน้าคลิปนี้เนาะจ้ะวิธีอันเฮ็ดอันนี้นะจ้ะเฮ็ดหมกนะจ้ะ
แม่ดูสิ
ทำไมลูก
นี่ ที่
เอาเลยครับ เอาเยอะๆ อันนี้แม่ทำเผื่อพรุ่งนี้แม่ออกไปซื้อกับข้าว จะได้มีอะไรกินด้วยครับ
ทำไมหมด
<laughs> Ding dong.
ตักไปอย่างนี้ครับลูก
อืมมาแซ่บอีหลี
กินหมดไหมลูก
Gott alltså.
Ja.
กินอะไรครับ
Tomato.
กินข้าวกันจ้าทุก คน
Potato, tomato.
อร่อยมาก อร่อยมาก
Oh my god. อืมแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
ครั้งแรก Första gång.
อืม
Alex ไม่ให้แม่ใส่ไอ้ซอสมะเขือเทศเยอะ
Mm.
โอ้แซ่บ
Ja. Good. Lite bit bread.
แซ่บอีหลี
ซื้อให้อะไรกิน หมูสามชั้น เอาจริงๆ มีกะทิด้วยนะ
อือหือ
แมทธิวลองด้วยลูก หมูสามชั้นเอาหมูสามชั้นให้
อือหือ
แซ่บปะ
กินได้
กินได้
หอมอีหลี
อ่ะพ่อ บอกพ่อก่อน มีปลาร้านะ
Para.
ใช่ กินหรือเปล่า
อืม
Para.
ใช่
Ah.
งี่เง่างี่เง่าอีหลี อืมเดี๋ยวว่าอยากจะกด Det var så gott nu. ไม่เผ็ด
วันนี้อาหารที่โรงเรียน
ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่จะคิดว่า
วันนี้อาหารที่โรงเรียนแซ่บอีหลี
Risgrynsgröt.
Stark.
Vadå stark?
Okej.
Okej.
Ät då.
Ät då.
Ät du som sa att det var jättegott då.
Du åt mat.
Chili.
Chili.
Nej, herregud, det var inte ens stark.
Nej, men jag får så ibland nu.
Finns inte chili nu.
มันคืองี่เง่าใช่ไหม
อืมงี่เง่าอีหลี
Dulla kartong.
Tack.
Vad tycker Mm.
ถ้าอุดกาทัดเสียน
Vi satt för nära varandra, fattar du inte? Hallå? Hallå? Mamma, det var jättegott. Arroy Mac.
แม่ยังไม่ได้ชิม
ยัง ตอนทำก็ให้ Alex ชิม
แม่รู้ว่าแซ่บ
อืม
ตักให้แม่
อืมตักให้แม่หนึ่ง
Kung också.
En gång jag vill testa göra mac and cheese.
พอครับ
Makaroni cheese.
มีถ้วยน้อยอยู่จ้าแต่ว่าอยากกินนั่นหมกหน่อไม้ไง อันนี้ตั้งใจเฮ็ดให้เพิ่นแล้วก็เฮ็ดเป็นอาหารเที่ยงให้สองหนุ่มมื้ออื่นนำจ้ะ อืม อร่อย
แซ่บจริงๆ
อืม อร่อยดี
Jag tror jag testar göra mac and cheese.
แบบไหนอ่ะ
Det är makaroni på cheese.
ทำสิ
Det kommer inte att gilla.
แต่ว่า Alex ไม่กินนะชีสอ่ะ
Nej, det är därför jag tänker.
อืม ใส่หน่อไม้ฝรั่งก็อร่อยเนาะ ใส่แครอทด้วย ใส่ปาปริก้า
มะเขือเทศ
ปาปริก้าก็อร่อย
Ja, är det paprika?
นายมันสนุกก็อม
Mhm.
Vart du rädd? Åh, paprika, jag kan inte äta. Va? Ning now.
You are now. You can't eat pet.
เล็กตักรอบสองนะ เอาเลยแมทต้องกินอีกครับลูกแม่คิดว่าแมทไม่อิ่มครับ เดี๋ยวก็หิวอีก พ่ออีก
นี่
อืม อร่อยจริงๆนะ
Mm.
ของแม่ก็อร่อยจริงๆนะเนี่ย หมกหน่อไม้อะ
Ikke gott än det här. Det är så. Mm.
แซ่บอีหลี เอาอีกครับลูก
Vill du ha de här eller?
ครับดี
อืม
Ta så alla korn, men det finns inga korn kvar här.
Man säger inte korn.
Korn.
Han alltid säger så mamma. Ta inte all korn.
อื้อหือ กุ้งตัวใหญ่เนาะ
Mm.เอาชา
เหรอ
Klia. Jag kör på kanten här.
Jag var det.
Vem sänder Thailand? Vem vill lära thai folk reise Thailand? ต้มจืด
Måste jag lära mig att
Ja, hvis du vil reise noen land, da må du lære språk som de har landet på.
Det ska jag berätta om att jag kan.
Du kan lage selv, jo.
Jag kan lära mig.
Mamma. Mamma er bäst.
Surinsก๋วยเตี๋ยว
สุรินทร์ก๋วยเตี๋ยวอร่อยเหรอ
Sanka.
ปูหมดจานเลย Du kastar ord och sånt på tallerken. Derfor spiser du fort.
Jo.
Vad det?
Det
Du sa du har läxor.
Åh!
Vad sa du?
Jag frågar saker. Jag gör det. Läs
Varför du inte över någonting? Du behöver inte. Samme.
Du ska ha rätt då.
Jag har gjort en fråga som ska
Ja, du har rätt.
Du har A till mig då.
Fysik.
A, B, C, D.
Det är enda stället som
Vi ska behöva här jag
A, A, A,
Varför jag bara A, nu jag
A, A.
Ja, och sen den gör
Och så
kommer jag.
Ah!
Ja, du är här, här, här. Och så kommer jag. Här, jag berg och här kommer jag liksom. Och så kommer jag.
Vad du sa? Vad du sa? A,
Du är
Ja, ja,
Om man tänker betygen så här, då är Alexander uppskjutet. Och du är fri fall. Sluta nu.
เก่งมากที่โรงเรียนอ่ะ Inte tungan.
Men han tror ju jag har A i svenska. Jag har svenska och engelska.
Så bra.
Jag bara båda.
Jag
Vem har engelska? Jag.
Och nu får du ny lärare. Nu är ny lärare.
Alltså jag kommer säga kemi.